เจ้านายกูก็ขยันซื้อนะตอนแดดร้อนๆเนี่ยบางคนมาเปิดมาปุ๊บแม่งปั้งปั้งมันต้องใช้งานเยอะอยู่แล้วแต่เนี้ยแม่งได้สภาพได้เรื่องใหม่ด้วยแนะนำกันอีกหนึ่งหน่วยแล้วกันนะกระบะพันยักษ์นั่นเองครับผม MG Extender อันนี้บอกเลยสภาพโคตรสวยสีใหม่ๆและอากาศแรงๆผมก็เจ้านายกูก็ขยันซื้อนะตอนแดดร้อนๆเนี่ยโอเค มาต่อบนพอแล้วนะ MG คันนี้ครับผมนะบอกเลยสภาพโคตรใหม่เจ้าของมือเดียวด้วยนะสีเดิมๆบางๆไฟหน้า แอล อี ดี คาดยาวบอกเลยว่าสวย modern มากเลยครับผมมันคือชื่อว่า MG ไหนจะเรื่อง option ไหนจะเรื่องหน้าตาไหนจะเรื่องโครงสร้างบอกเลยว่าสุดอยู่แล้วนะครับผมนะอันนี้เป็นแม็กเดิมๆครับลูกค้าส่วนยางนี่ยางปีใหม่เลยเป็น Bridgestone ครับผมนะมาในซีรีส์สองห้าห้า หกสิบขอบสิบแปดนะครับลูกค้านะทางดินก็ได้ทางฝุ่นก็ดีไปได้หมดเพราะคันนี้เป็นตัวยกสูงครับผมแล้วรถยกสูงต้องมีบันไดนี่มีครบเลยนะไฟเลี้ยวผูกก็จกก็มี keyless ประตูคู่หน้ากันสาดมีพร้อมนะครับผมนะสวยคันนี้บอกเลยว่าสวยจริงนะครับผมนะบั้นท้ายกันมั่งครับผมนะกันชนกันชนมีมาให้เรียบร้อยแล้วครับผมนะแล้วก็เซ็นเซอร์นะครับผมมีกล้องหลังนะคันนี้ก็ไม่เคยขนของหนักครับผมนะสังเกตอะไรไหมสังเกตอะไรไหมเปิดมาปุ๊บมันไม่ตึ้มดูนะ อ่าเพราะว่าอะไรหนึ่งเลยคือเดิมๆเขาจะเป็นสลิงอยู่แล้วถูกไหมแต่อันนี้เขามีทำโช้คมาให้ก็คือเพิ่มความแบบว่าไม่ให้มันแบบกระโชกห้ากอะเนาะบางคนมาเปิดมาปุ๊บแม่งปั้งปั้งปั้งใช่ไหมเออแต่นี่เขาเจ้าของเก่าติดโช้คมาให้ครับผมนะแล้วลูกค้าดู liner ดูร่องไม่มีรอยสึกครับลูกค้านะเพราะว่าคันนี้ไม่เคยขนของหนักคือมันรถใช้ในบ้านอาจจะแบบขนของเล็กๆน้อยๆไม่ได้ขนของหนักจนเกินไปนึกออกใช่ไหมข้างนอกประมาณนี้ครับผมพอสังเกตนะแล้วเพจเดิมอยู่ครบด้วยเห็นไหม Extender นะครับผมนะไปดูข้างในกันบ้างดีกว่าอ่ามาต่อในส่วนของด้านในกันบ้างนะครับนะคันนี้ก็เนื่องจากรถสมัยใหม่แล้วก็เป็นปุ่ม push start นะครับผมนะเอาพวงมาลัยก็ได้เป็น multifunction มี cruise control จะอยู่ฝั่งซ้ายมือครับผมแล้วหน้าไมล์เขาอยู่แค่ ห้าหมื่นโลนะครับผมนะมาในส่วนของจอกลางกันบ้างจอกลางเนี่ยสามารถ touch screen ได้ครับลูกค้านะมี navigator เรียบร้อยนะครับน้องโคนน้องแขมหลักสองภาษีเจริญบังโกกบังเคแค่บังโคนเท่ในส่วนของแอร์แอร์เป็นระบบ auto เรียบร้อยครับผมนะเย็นเจี๊ยบตอนนี้ยังเย็นอยู่เลยยังหนาวอยู่เลยนะเปิดออกมาก็มี power outlet แล้วข้างล่างนี่ก็มี ยู เอส บี สองลูกเกียร์ออโต้กล้องถอยหลังก็มาเต็มเลยนะคือชื่อ MG หัว option มันล้นอยู่แล้วล้นกว่าชาวบ้านเขาอยู่แล้วนะบางสิ่งบางอย่างก็ให้มาเกินจำเป็นนะครับผมนะมันในส่วนของเบาะกันบ้างดีกว่าผมชอบเบาะเขามากเลยนะเบาะคู่หน้าเนี่ยเบาะหนังนะครับผมนะทำลาย two-tone นะแล้วเย็บตะเข็บหนังมาดูเห็นไหมขอบๆเนี่ยเก็บงานมาดีมากแล้วทำลาย Kevlar ด้วยสวยแต่ที่เคยบอกครับผมอันนี้ใช้งานมาน้อยเห็นไหมกดไปคืนตัวเลยส่วนข้างหน้าก็ที่วางแก้วตำแหน่งดีครับผมเขาอยู่หน้าแอร์รักษาอุณหภูมิได้ไปในตัวนะครับผมช่องเก็บของก็ลึกอยู่พอสมควรนะครับผมข้างหน้าก็เป็นแอร์แบ็กตัดเป็นหนัง พี ยู นะแล้วก็ตัดลงมาด้วยเป็นไอ้พลาสติกทำลายสีอลูมิเนียมแล้วก็ตัดเป็น hard case นะครับประมาณนี้นะสภาพโดยรวมสะอาดสะอาดแต่ผมต้องย้ำเลยนะว่าคันนี้ไมล์แค่ ห้าหมื่น โล น้อยคันนะที่รถสี่ประตูยกสูงและเกียร์ออโต้อะจะได้ไมล์น้อยเพราะว่าอะไรไหมหนึ่งมันไปได้ทุกที่สองมันขับขี่ง่ายถูกไหมครับผมมันต้องใช้งานเยอะอยู่แล้วแต่เนี้ยแม่งได้สภาพได้เรื่องไมล์ด้วยนะครับนะสวยสวยไปต่อเบาะหลังกันบ้างดีกว่าป่ะอ่ามาในส่วนของเบาะหลังนะครับผมนะเอ้ยนี่ไงรถยกสูงมันต้องมีบันไดขึ้นง่ายอย่างนี้แหละนะครับผมถามว่านั่งสบายไหมโถแม่งเหมือนรองรับฝรั่งไงไหมขาเหลือเป็นคืบนะครับลูกค้าแล้วหัวนี่ก็ไม่ติดด้วยแล้วมองเดินทางไกลดูกระจกบานเบลเลอร์วิสัยทัศน์ดีไม่เมารถแน่นอนข้างหลังถ้าบอกว่าล้อนี่ก็บ้าแล้วนะแอร์ปรับแรงลมได้แยกซ้ายขวาอีกต่างหากแล้วแถมมี power outlet ให้หนึ่งรูนะสำหรับใครต้องการชาร์จบงชาร์จแบตใช้โน้ตบุ๊กก็ว่ากันไปแล้วก็ที่พักแขนเอาจริงๆนะ Extender ผมต้องติอีกจริงคือที่พักแขนข้างหลังสั้นครับผมสังเกตทั้งต้องคุณวางแก้วน้ำติดสองไหม ติดยังไงก็ติดครับผมแล้วคุณไม่ติดคุณโกหกแล้วนะก็ขอติดนิดนึงก็คือมันสั้นเกินไปแต่ถ้ามันเหยียบมาปุ๊บบอกเลยว่าองศาดีแจ่มเลยล่ะเพราะว่าองศาวางแขนนะไหลไม่ตกไหลไม่ยกแต่แค่ติดแค่วางแก้วแค่นั้นเองมองว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับส่วนข้างหลังก็มี car seat หรือ ISOFIX ก็ติดตั้งไปได้นะครับคุณจ่ายไม่ต้องเรียกเฮ้ยมีเด็กเล็กทำไมไม่ติดตั้ง car seat ถูกไหมเออนี่ก็มีมาให้เรียบร้อยนะเออสภาพดูสวยว่ะสวยจริงนะครับผมนะใครได้ไปถือว่าคุ้มๆแล้วกัน MG Extender นะครับผมนะนี่เป็นปีใหม่ๆไมล์น้อยๆไมล์แค่ ห้าหมื่น โลเท่านั้นเองนะถ้าอยากดูความจริงก็เข้ามาแล้วกันนะแล้วเจอกันที่ดรีมคาร์แล้วกันนี่ขอตัวลาไปก่อนคอแห้งแล้วสวัสดีครับ